สำหรับวันนี้นะคะจะมีการแข่งขันการยืดกล้ามเนื้อที่จะได้ทั้งความรู้และความสนุกจะเป็นยังไง ตามมาดูกันเลย ก่อนอื่นฝากติดตามหลักในการยืดกล้ามเนื้อในคลิปก่อนหน้าด้วยนะคะ ซึ่งสุยได้อธิบายหลักสำคัญในการยืดกล้ามเนื้อที่คนยืดกล้ามเนื้อต้องรู้ค่ะ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการยืดกล้ามเนื้อ และเป็นการเพิ่มความมั่นใจในการยืดกล้ามเนื้อว่าจะไม่มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นค่ะ อธิบายกติกากันก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะให้พ่อโชคกับแม่หมวยเล็กเนี่ยจับฉลากขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อ และให้ทำท่ายืดกล้ามเนื้อนั้น รวมถึงจะต้องตอบคำถามด้วยว่าท่าที่ทำเป็นการยืดกล้ามเนื้อส่วนไหน ถ้าทำท่าถูกจะได้หนึ่งคะแนน และถ้าตอบได้ถูกด้วยว่ายืดส่วนไหนก็จะได้อีกหนึ่งคะแนน ถ้าใครได้คะแนนเยอะกว่ากันคนนั้นจะเป็นผู้ชนะนะคะ ส่วนคนแพ้จะต้องโดนถูกทำโทษก็คือจะต้องไปวิ่งสิบรอบ อาสุยก็ได้ทำฉลากไว้ เดี๋ยวจะให้พ่อโชคกับแม่หมวยเล็กจับอ่ะพ่อโชคจับก่อน ติ้งอย่าเพิ่งอยู่ <laughs> อ่ะได้เบอร์ห้านะคะ โอเค อันนี้ถือว่าถูกต้องนะคะท่าเมื่อกี้ที่พ่อโชคทำเป็นการยืดกล้ามเนื้อ
ขา
ขาตรงไหนคะชี้ชี้ให้ดูหน่อย ก็คือตรงน่องอ่าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องอ่ากล้ามเนื้อน่องในคนเรานะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสองมัด ก็คือมัดนอกและก็มัดในท่าที่คุณพ่อโชคทำเมื่อตะกี้นี้จะเป็นการยืดน่องมัดนอก แต่ถ้าเราต้องการยืดน่องมัดในท่าจะคล้ายๆกันเลยพ่อโชคทำเมื่อกี้จะเป็นเหยียดเข่าตรงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราต้องการน่องมัดในให้เรางอเข่าด้านหลังขึ้น ก็จะรู้สึกตึงกล้ามเนื้อมัดที่อยู่ทางด้านในค่ะสำหรับตาที่สองจะเป็นตาของแม่หมวยเล็กอ่ะเดี๋ยวแม่หมวยเล็กจับเลย ติงเบอร์หนึ่งนะคะอ่า ต้องทำตาม อ่าโอเคแม่เล็กคิดว่าท่านี้คือเป็นการยืดกล้ามเนื้ออะไรคะ
ยืด
ตรงนี้
นี้นี้
อ่าโอเค ถือว่าถูกต้องนะคะ คือท่ายืดกล้ามเนื้อบ่านั่นเอง ซึ่งกล้ามเนื้อชื่อว่า upper trapezius กล้ามเนื้อมัดนี้จะต้องโดนยืดโดยมีสามขั้นตอน หนึ่ง ก้มศีรษะลงก่อน แล้วก็เอียงคอ
เอียงคอ
เออแล้วก็หมุนคอมาฝั่งด้านที่ต้องการยืด อย่างท่านี้แม่เลยคิดว่าเขายืดฝั่งด้านซ้ายหรือด้านขวา
ด้านขวาค่ะยืดด้าน
ด้านขวาใช่แล้วงั้นดังนั้นเขาจะหมุนคอมาทางด้านขวานั่นเองสำหรับข้อนี้แม่เล็กได้ไปเลยสองคะแนน
สองคะแน นโอเค
สำหรับตาที่สามตาของพ่อโชคค่ะ เบอร์สอง อ่ะโอเคค่ะถือว่าเกือบถูกให้ลองตอบก่อนดีกว่า ว่าท่านี้ยืดกล้ามเนื้ออะไรคะ
สะบัด
สะบักเป็นคำตอบที่ ยังไม่ใช่นะคะเดี๋ยวลองปรับท่าให้ดูก่อนว่า <laughs> เดี๋ยวเราปรับท่าให้ดูก่อนว่าถ้าทำถูกต้องแล้วเนี่ยจะรู้สึกตึงกล้ามเนื้อที่โดนยืดอันนี้หรือเปล่า ตรงไหนเอ่ย
ที่แขน
แขนตรงไหนคะ
นี่
มาด้านหน้าแล้ว
นะ
ใช่ไหมจริงๆคือเป็นการยืดกล้ามเนื้ออกนั่นเองนะคะ การยืดกล้ามเนื้ออกอันนี้ค่ะเราจะทำได้หลายระดับเนาะแต่ระดับประมาณช่วงเก้าสิบองศาจนลงมาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยตึงกันนะคะดังนั้นก็เป็นไปได้ที่ว่าเออเราจะไปตึงบริเวณอื่นมากกว่าแต่ถ้าเราเลือกระดับที่เก้าสิบขึ้นไปเนาะโดยคนส่วนมากมักจะตึงประมาณเก้าสิบขึ้นไปค่ะโดยเฉพาะหนึ่งร้อยยี่สิบองศาประมาณนี้เนาะหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบองศาเขาจะเริ่มรู้สึกตึงมากขึ้นนะคะตรงบริเวณอกกล้ามเนื้ออกอะค่ะส่วนใหญ่แล้วคนมักจะตึงกันดังนั้นหลักในการยืดกล้ามเนื้ออกนะคะก็คือให้เราเนี่ยวางแขนแนบกับกำแพงไว้นะคะและก็ให้เลื่อนแขนไปในระดับที่รู้สึกว่าตึงกล้ามเนื้ออกถ้ายังไม่ตึงอาจจะมีการบิดหมุนตัวออกไปทางด้านข้างนิดนึงเล็กน้อยก็จะรู้สึกมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับตาที่สี่แม่เล็กจับต่อ
เบอร์สามค่ะ
เบอร์สามโอเค
ท่านี้ แล้วยังไงนะอ่ะมาดู
อ่ะสำหรับแม่เล็กนะคะทำได้ถูกต้องเลยอ่ะเราตอบว่าท่านี้ยืดกล้ามเนื้อมันอะไร
ยืดตั้งแต่เนี่ยไปเข่าเนี่ยไปเลย
อ่าใช่เป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้าตรงนี้เลยถูกต้องนะคะ
ยืด ค่ะ
มีทริคนิดหนึ่งสำหรับบางคนที่นอนแล้วทำลำบากเนาะอาจจะงอเข่าทางด้านล่างได้นะคะงอเข่าเล็กน้อยเนาะเพื่อให้มีการทรงตัวได้ในระหว่างที่ทำท่านี้นะคะซึ่งท่านี้หลายคนอาจจะรู้จักในท่าของการยืดนี้เลยอันนี้คือเหมือนกันนะคะแต่ว่าการที่เรายืนแล้วจับแบบนี้ยืดในผู้สูงอายุอาจจะยากไปเพราะบางคนมีการทรงตัวที่ไม่ค่อยดีดังนั้นสามารถที่จะปรับเปลี่ยนมาไปในท่านอนตะแคงแบบนี้ได้ค่ะสำหรับตาที่ห้าค่ะ
ชอบยืด
เบอร์อะไรคะ
สี่
เบอร์สี่ ถือว่าทำได้ถูกต้องนะคะอ่ะเดี๋ยวลองให้พ่อโชคตอบนะเป็นการยืดกล้ามเนื้อมาไหนไหนลองชี้ตำแหน่งที่รู้สึกโดน
นี่ไง
นี่ไงใช่ไหมเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ผิด
อ่ะ
ท่ามันจะคล้ายๆกันท่าที่พ่อโชคได้ก็คือเป็นท่ายืดกล้ามเนื้องอสะโพกนะคะกล้ามเนื้องอสะโพกนั่นเองอ่ะเดี๋ยวสื่ออธิบายให้ฟังเป็นยังไงท่ายืดกล้ามเนื้องอสะโพกนะคะวิธีการเนี่ยให้เราตั้งขาชันขามาด้านด้านหน้าเราจะยืดกล้ามเนื้องอสะโพกทางด้านนี้เนาะนะคะให้เราอ่าวางขาสบายๆแบบนี้แล้วก็ตัวตรงนะคะบางคนถ้าขมิบก้นเป็นก็ขมิบก้นนะคะจะรู้สึกตึงตรงกล้ามเนื้องอสะโพกได้มากขึ้นแบบนี้นะคะระวังเนาะจะไม่แอนแบบนี้มากเกินไปนะคะให้เอาตัวตรงนี่แหละแต่ว่าใช้ในการดันตัวไปข้างหน้าแล้วก็ขมิบก้นแทนนะคะ บางคนท่านี้ต้องระมัดระวังจะมีแรงกดต่อเข่าค่อนข้างเยอะถ้าใครรู้สึกเจ็บเข่าก็หาผ้ามาวางรองที่เข่าได้นะคะ ตาสุดท้าย หกโอเค
หกค่ะ
ถือว่าเป็นท่าที่ถูกต้องนะคะอันนี้เป็นการยืดกล้ามเนื้ออะไร
ไม่รู้อ่ะตุ๋ยเนี่ยแต่รู้ว่ายืดกล้ามเนื้อ
อาชี้ก็ได้
นี่ไง
ตรงนี้เลย อ่ะเดี๋ยวลองให้ใบนะกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือกล้ามเนื้อก้น
กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง
กลับมาอันนี้ยังเป็นคำตอบที่ยังไม่ถูกนะคะจริงๆอันเนี้ยเป็นการยืดกล้ามเนื้อก้นมัดเล็กนะคะมัดลึกด้วยใช่ชื่อกล้ามเนื้อ
อ๋อ
piriformis ซึ่งอาจจะเป็นไปได้เพราะแม่หมวยเล็กเนี่ยเป็นคนที่ยืดกล้ามเนื้อตัวเองบ่อยอาจจะไม่ค่อยตึงนะคะไม่ค่อยรู้สึกตึงก็เลย ก็เลยอาจจะยังไม่ค่อย feel อ่าโอเคสรุปคะแนนนะคะสำหรับพ่อโชคได้ไปสี่คะแน
สี่คะแนน
นสำหรับแม่เล็กได้ไปทั้งหมด
ห้าคะแนน
เย้
ชนะชนะ
โอเค ค่ะ
เย้
อ่ะดังนั้นบทลงโทษจะอยู่ที่พ่อโชคนะคะเดี๋ยวเราจะให้พ่อโชคไปวิ่งนะคะถูกทำโทษ <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสอนการยืดกล้ามเนื้อหวังว่าจะได้รับความรู้และความสนุกกันอย่างเต็มที่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย